ถึงแม้ว่าจะพักเรื่องหัวใจเอาไว้ก่อน แต่เรื่องหน้าที่การงานบอกเลยว่า ปังเวอร์สำหรับเบลล่าราณี ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แถมเมื่อวันก่อนเธอยังออกมาเปิดใจว่า ตอนนี้รับงานพรีเซนเตอร์ฟาดจุกๆกว่า 20 ตัว ขึ้นแท่นนางเอกสวยและรวยมากอีกคนของวงการบันเทิงไปเลยค่ะ นอกจากผลงานละครงานพรีเซนเตอร์ที่มีให้ได้ติดตามกันแล้ว ล่าสุดสาวเบลล่ายังรับบทเป็นนางเอก MV โดยเธอนั้นได้ไปโผล่ร่วมงานกับพระเอกหนุ่มสุดฮอต ย่านอโศก อย่าง วชิรวิชญ์ ชีวอารี ในมิวสิกวิดีโอเพลงยอมทั้งใจ ที่ปล่อยออกมาให้แฟนคลับได้ฟังกันแล้ววันนี้ ซึ่งมีคอมเมนต์จากแฟนคลับมากมาย เช่น มาแล้วพี่ไบร์ทเสียงใส หล่อเหมือนเดิมเพราะมากค่ะ ฟังเพลินมากๆ MV น่ารักมาก พี่เบลก็น่ารักมาก พี่เบลล่าน่ารักมาก เสียงพี่ไบร์ทใสมาก หล่อเหมือนเดิมเลย เพลงเพราะมากค่ะ ฟังแล้วเพลินมากครับ เพราะมากๆเลย เสียงไบร์ทใสมากๆ MV ก็น่ารัก ส่วนตัวเราว่าเพลงนี้ติดหูมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง รอติดตามผลงานต่อไปนะ เคมีมากเลยอะ เพลงก็เพราะติดหูมาก ปลอพี่ไบร์ทหล่อมาก พี่เบลสวยมาก